ไม่ซุงค่ะ
ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับสพและส
สส
สนะคะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านนี่เลยค่ะ มารู้จักกับถั่วเน่านะคะ หรือว่าถั่วเน่าแผ่นของชาวไทยใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีเมนูที่ทำมีส่วนผสมของถั่วเน่านะคะ ซึ่งบอกกันเลยว่าถั่วเน่าของเรามีสองรสชาตินะคะ ก็คือมี รสดั้งเดิมหรือว่ารสธรรมดานะคะ ก็คือเอาไป ปิ้งนะคะ แล้วก็มาตำให้ละเอียดก็เป็นผงก็ไปใส่กับเมนูกับข้าวได้หลายอย่างมากเลย วันหลังเราจะพาไปชมเมนูกับข้าวที่ มีส่วนผสมของถั่วเน่านะคะ แล้วก็ถั่วเน่าอีกหนึ่งอย่างคือนี่เลย เป็นถั่วเน่าปรุงรสนะคะ ก็คือเขามีรสแบบเอ่อมีพริกมีขิงอะไรเรียบร้อย แล้วก็คือสามารถไปจี่แล้วก็ ไปปิ้งนะคะ ไปกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรสที่ปรุงเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มีน้ำพริกคั่วทรายนะคะสองรสชาติเลย อันนี้จะเป็นรสสมุนไพรนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรที่ ปิ้งมีคุณค่ามากเลย แล้วก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรหลายอย่างมากเลย มีอะไรบ้างนั้นก็คือนี่เลย
และนี่นะคะก็เป็นรสที่สองนะคะ ซึ่งเป็นรส original นะคะ เป็นมังสวิรัติค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมของรสนี้เลยค่ะ
รส original ของเรานั่นเองค่ะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อันนี้ก็จะมีรสแบบ รสของสมุนไพรกลิ่นสมุนไพรออกมาแบบโชยออกมาเต็มที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ มีความอร่อยแล้วก็ มีประโยชน์มาก นี่เลยนะคะ ก็เป็นถั่วเน่าแผ่นที่เป็นส่วนผสมหลักของน้ำพริกคั่วทรายของเรานั่นเองค่ะ ถั่วเน่านะคะก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี แล้วก็เมนูอาหารไทยใหญ่ ในเกือบทุกๆเมนูเลยนะคะ ที่เรากินกันทุกวันนี้ก็จะมีถั่วเน่าเป็นส่วนผสมหลักนะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็คือสามารถสั่งเพจของเราได้เลย ทั้งถั่วเน่าแบบนี้แล้วก็ ถั่วเน่าปรุงนะคะ ก็คือสามารถสั่งได้เลย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ให้ดูใกล้ๆกันเลย นี่น้ำพริกคั่วทรายสูตรสมุนไพรต้านโควิดนะคะ <laughs> ก็ อร่อยมาก มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็กินนี่เลย แตงกวา อร่อยมาก มีแบบความสมุนไพรที่แบบ เออลงตัวนะทุกคนอร่อยนะ อืม กินกับข้าวหรือกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ก็คือหนึ่งหนึ่งกล่องของเรานี่คือได้เยอะมากทุกคน แล้วก็คือสามารถกินกับอะไรใครกินก็ได้นะคะ อร่อยหมดเลย
ล่าสุดเย็นนี้เราสองคนก็คือไม่ต้องกินข้าวกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรากินจนอิ่มแล้วนะคะ น้ำพริกคั่วทรายก็คือในกระปุกเดียวก็คือเต็มไปด้วยสารอาหาร แล้วก็คุณประโยชน์จากสมุนไพรเลยค่ะ อยากชวนคนมาชิมกันนะคะ หรือว่าใครสนใจก็สั่งได้เลยค่ะ
แล้วมาเจอกันใหม่กับสพและสสในคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจของเราและกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไม่ทรงค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ทรงค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อร่อยจนมงลงค่ะทุกคน สนใจสั่งได้เลยนะคะ อร่อยมงลง